ภาษาจีนง่ายกว่าภาษาอังกฤษจริงหรือไม่ วันนี้ครูไชนี่ เหลยมีคำตอบครับ
后来我们的爱从认真变得敷衍，后来我们的爱从誓言变成谎言。
คำตอบคือจริงครับ เพราะว่าภาษาจีนไม่ต้องมี have has ไม่ต้องเปลี่ยนรูป ไม่ต้องเติม s ทั้งภาษาพูดก็ไม่ต้องเปลี่ยน ทั้งตัวอักษรก็ไม่ต้องเปลี่ยน ทั้งประโยคพูดก็ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนภาษาอังกฤษ ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นภาษาจีนจึงเป็นภาษาที่ไม่ยุ่งยาก เป็นภาษาที่ฝึกง่ายครับ ไม่ต้องมีอดีตหรือปัจจุบัน แล้วก็ไม่ต้องมีเอกพจน์หรือพหูพจน์ ดังนั้นภาษาจีนจึงง่ายกว่าภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ ภาษาจีนไม่มีการเปลี่ยนรูป ไม่ว่าจะเป็นอดีต ก็ใช้เหมือนเดิม ปัจจุบันก็ใช้คำเดิม อนาคตก็เป็นเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ดังนั้นนะครับ ภาษาจีนนั้นง่ายกว่าภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีความยุ่งยาก ไม่มีความสลับซับซ้อน คุณฝึกภาษาจีนมาแบบไหน ต่อไปคุณก็ใช้มันได้แบบนั้น เช่นภาษาจีนคำว่าชื่อนาหลี่
แปลว่า ไปที่ไหน
หรือชื่อหนา แปลว่าไปไหน ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันก็ใช้คำเดิม ไม่มี have has ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องมีเอกพจน์ แล้วก็พหูพจน์ จากภาษาจีนทำให้เรามองเห็นว่าคนจีนก็มีวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ไม่ชอบความยุ่งยาก เขาอยากให้ตรงประเด็นที่สุด ชอบแบบง่ายๆ ให้เข้าถึงง่ายๆ เข้าถึงเร็วที่สุด เห็นไหมครับว่าภาษาจีนนั้นจริงๆแล้วก็ง่ายกว่าภาษาอังกฤษอีกนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
你知道我对你不仅仅是喜欢，你眼中却没有我想要的答案。这样若即若。